สองร้อย
โอ้ยผมไม่เคยเลยนะแบบเนี้ย
เหรอ
โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวโคตรแรงเอาเลยพี่ไม่ชิน กลัว
ฮะ
กลัวไม่ชินเอาเลย
เออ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 ได้
ไอ้เหี้ยแรงจังวะ
สวัสดีครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้ตอนนี้ผมมีสปอนเซอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Super Bell นะครับเป็นแบรนด์ครีมหัวเชื้อเร่งขาวของตัวเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะขาวนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเพียงกระปุกเดียวคุณจะเห็นถึงความขาวได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีส่วนผสมของกูต้าอัลฟาและอาบูตินถึง สิบห้า เท่านะครับผมและยังไม่พอมีหัวเชื้อน้ำหอมนะครับผมที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับผมตัวนี้นะครับทาปุ๊บหอมยาวนานไปจนถึงเย็นเลยนะครับผม การใช้นะครับผมก็คือหลังจากอาบน้ำเช้าและก่อนนอนนะครับผมเพียงใช้แค่สองรอบต่อหนึ่งวันคุณจะเห็นความขาวขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับผมตัวนี้กระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีหนึ่งร้อยกระปุกแรกนะครับผมใครที่สนใจสั่งซื้อมาได้ที่ Facebook สถิตพงษ์จันแดงได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไอ้บีตัวร้าย
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรฟิวเหี้ยจัดอะ
พี่ก็ว่าอยู่เอ้าไอ้บีหายเฮียไปนั่งจอดคุยคลิปอยู่สักพักหนึ่ง
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
เพราะตอนแรกอ่ะเขาเปิดกันไปเลยนะพี่บอกเอาไอ้บีไม่มาสักทีวะ
อ่ะ บอกแล้วผมเรื่องไอ้ปลายสุดๆเลย
เออ
เรียกแม่งเบิ้ลใส่ผมแล้วขี่หนีผมเลย
ไอ้ควายมันไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยนะไอ้โง่ คือคือบีอ่ะมันมันทักมันบอกไอ้ปลายมันกวักมือเรียกแล้วแต่ทีเนี้ยคือไอ้ปลายมันไม่จอดเว้ยมันนึกว่าไอ้บีเล่นไอ้เหี้ยเอ้ย นึกว่าไอ้บีเล่นเรียบร้อยเลย
โอ้แรงโคตรอ่ะ
สองร้อย
โอ้ยผมไม่เคยเลยนะแบบเนี้ย
เหรอ
โคตรน่ากลัว น่ากลัว โคตรแรง ไอ้เหี้ยสองร้อย ตายยังไม่
สองร้อยสองร้อย รถไม่แรงว่ะ <laughs> มันซ้อนสองมันหนัก <laughs> วิ่งได้นิดเดียวเองอะวิ่งได้แค่สองร้อย <laughs> จริงๆมันเคยเท่าที่ผมเคยขี่นะมันทำได้สองร้อยสามสิบนู่นอะสองร้อยสามสิบห้าสองร้อยสามสิบแปดประมาณนั้น
นี่ก็แรงจัดแล้วนะถ้าเอสพันมันจะขนาดไหนวะ
เอสพันเกียร์สองก็ทะลุสองร้อยแล้วอ่ะ
โอ้โหนี่มันแรงจัดแล้วนะสำหรับผมคือแรงที่ผายแล้วนะเนี่ย
โอ้อันนั้นปิวเลย เฮ้ยบีไม่ค่อยขี่เลยใช่ไหม
ไม่เคย ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่ต้องบิดแรงอ่ะเอาเอาแค่บิดให้พอรู้อ่ะ ไม่ต้องบิดแรงเอาแบบแค่ขี่ให้พอรู้เฉยๆอ่ะ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไรเอาเลย เอาแบบไม่ต้องแรงมากอ่ะเอาแค่พอรู้ก็พอ ระวังอ่ะไปไปเลยปล่อยคัดปล่อยคัดเยอะๆปล่อยคัดเยอะๆเออไป <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้ว เฮ้ย แรงป่ะ <laughs> แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้แรงหรอก
เอาเลยพี่ไม่กิน กลัว
ฮะ
กลัวไม่กินเอาเลย
เออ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 ได้
ไอ้เหี้ยแรงจังวะ
อ่ะไปเลย
เรียบร้อย
ทำอะไร
เย้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ป้ายแดงด้วยนะนั่นน่ะ
แรงเนาะ
ไม่มันป้ายแดงด้วยนะนั่นน่ะแล้วขับรถเออเร็วๆแบบเนี้ยอันตรายชิบหายเลยเออ
เห็นเขาเลี้ยวไหม
เออ
เบรกหยุดรถแทบไม่ทันเลย
เออ
เบี่ยงออกมาเฉย แสดงว่าเราเลยมาเหรอ
ใช่
เพราะรถเรามันแรงไง รถเรามันแรง
แรงกันเลยเนี่ยวะ
แรงเลย
ไอ้สัตว์เออ
ไอ้เหี้ยหาย
ไม่หายหมดเลยอ่ะ
แรงกันเลยเหรอ
ไปไหมวนกลับไปก่อน
ไป
ไอ้เหี้ยแรงเกินแรงจนเลยอ่ะ อ้าว
ไม่เลยเหรอ เร็วแรงทะลุมิติ
ว่ะ
สวัสดีครับผมก่อนจะจากคลิปนี้ไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนับสนุนช่องเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมเป็นแบรนด์หัวเชื้อเร่งขาวสำหรับไว้ทาผิวนะครับผมนี่ซูเปอร์เบลนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับคนที่อยากจะขาวนะครับผมก็สามารถแวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับซูเปอร์เบลครับและถ้าเกิดใครนะครับผมที่ชอบคลิปที่พี่ทำไปนะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ได้เลยนะครับผมและส่วนใครนะครับผมที่พี่ลงคลิปแล้วมันไม่แจ้งเตือนให้ให้กดเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับแล้วก็ไปเพิ่มที่กระดิ่งนะครับผมมันจะแจ้งเตือนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย